สนทนากับคนทางฝั่งภูมิใจไทยเขาบ้างเขามองว่าอย่างไรมันก็คือการเมือง
การเมือง 100%
จะปากแข็งอย่างไรมันก็คือการเมือง ฟังธนดลอธิบายความ รับฟังได้ไหม
อืม
จับอะไรบ้าง
คืออย่างนี้ฮะอันดับแรกนี่ขออนุญาตต้องผมพูดในฐานะเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยไม่ได้พูดในนามรองโฆษกรัฐบาล
ค่ะ
โอเค
แต่ตำแหน่งมันติดนะ
มีตำแหน่งค่ะ
แล้วก็
โอเค
อันนี้ต้องเรียนกันก่อน
ค่ะ
ส่วนจะสักครู่นี่เนื่องจากอยู่บนรถไม่ได้ฟังแต่ว่ามาถึงทำเนียบก็เลยได้ฟังช่วงที่คุณ หมาแก่คุณดนัยสัมภาษณ์คุณธนดล
ครับ
แต่บังเอิญว่าวันแรกวันวาเลนไทน์ที่คุณดนัยกับคุณอมรรัตน์นี่สัมภาษณ์คุณธนดลผมได้ฟังอยู่แป๊บหนึ่งแล้วผมก็ได้จดแล้วก็จำได้ว่าคุณ
ครับ
ดนัยได้บอกว่าหลักฐานนี้เป็นหลักฐานทางราชการถ้าใครจะฟ้องคุณดนัยนี่เขาจะเอาราชการมาเป็นพยานด้วยไว้อย่างนั้น
อืมอืมอืม
ครับครับ
<laughs> เชิญฮะเชิญเชิญอ่ะต่อฮะต่อ
ก็คืออย่างนี้คือต้องเรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เมื่อวานผมก็ไปสังเกตการณ์นะครับ
ครับ
ในฐานะที่หัวหน้าพรรคผมนี่ถูกกล่าวหาแล้วก็พาดพิงเสียหายไปทั่วประเทศ
อ่า ครับ
ผมนิ่งดูดายไม่ได้ในฐานะเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทย
โอเค ครับครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนที่คุณธนดลเขาพูดมาเมื่อวานก็จริงตามนั้นนะครับเมื่อวานคุณธนดลไม่ได้ไปขออนุญาตเข้า แรนโชชันวีนะครับ
ครับ
เขาก็ยืนอยู่ในจุดที่สามารถจะยืนได้
ครับ
ส่วนพวกเราก็เตรียมที่ถ้ามีอะไรก็จะชี้แจงตามปกติ
ครับ
แล้วก็ต้องเรียนว่าเรื่องนี้ สนามกอล์ฟนี้นะครับไม่ใช่ของคุณอนุทิน
ครับ
ยืนยันนะครับเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นของบริษัทอื่นก็แล้วแต่นี่ประเด็นแรกประเด็นสอง
ค่ะ
ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่เท่าไรไม่ทราบว่าโฉนดที่ดินที่ออกมาตามเอกสารจะเป็นนค3เป็นนส3ก
ครับ
แล้วแต่ว่าโฉนดออกมาจากกรมที่ดินถูกต้อง
ครับ
เราซื้อขายเราไม่ได้ซื้อขายเราดูหลังโฉนดว่าโอนมาถูกต้องหน้าโฉนดเป็นกรมที่ดินของประเทศไทยนี่ถ้าคนซื้อขายก็ต้องเชื่อตามนั้น
ค่ะ
ถูกต้อง
เพราะเหตุว่าถ้าไม่เชื่อ โฉนดที่ออกจากกรมที่ดินประเทศนี้ก็ไม่ต้องเชื่ออะไรละฮะ
ถูกต้อง
อืมอันนี้ถูกต้องใน
แล้วคน
อันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกต้องอันนี้ถูกต้อง
หลักการ
ซื้อจะล้วงลึกไปถึงว่าการออกโฉนดมาอย่างไรเป็นเรื่องที่หน่วยงานราชการซึ่งมีหน้าที่เรื่องนี้ ต้องไปว่ากันเอานะครับจะออกจากนค3มาจะออกทับที่สปก.จะไปทับเขตนิคมลำตะคองหรือเปล่าทับที่ป่าที่เขาซึ่งตามที่ผมติดตามไม่ว่าจะเป็นคุณชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรพูดใครพูดในประเทศนี้ก็พยายามจะมีเวลาฟังจะฟังหมดนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าโฉนดออกมาถูกต้อง
ครับ
อืม
ครับ
แล้วเราไม่ใช่คู่กรณีที่จะมา ต้องไปโต้แย้ง คุณธนดลแต่คุณธนดลบังเอิญกับคุณดนัยเนี่ยพูดไปเยอะซะจนว่าเราจำเป็นต้องออกมา
อืมอืม อืมโอเค
อาศัยสิทธิ์รักษาสิทธิ์ของเราบ้างนะครับด้วย
โอเค
ค่ะ
ความเคารพครับ
ครับครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเท่าที่ดูการเคลื่อนไหวของธนดลเรื่องนี้ ตั้งข้อสังเกตอะไรบ้างครับ
คืออย่างนี้ฮะคือจริงๆเรื่องนี้มันเกิดมานานคุณดนัยด้วยความเคารพคุณอมรรัตน์คือมันเกิดมานานมากตั้งแต่มีพระราชบัญญัติจัดสรรที่ดินเพื่อการครองชีพ
ครับ
ตั้งแต่ปี 11ลำตะคองนี่ก็ต้องมีตั้งแต่ผมเข้าเรียนรามนะฮะจนผมก็พอสมควรแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีมานานจนมีปัญหาแก้ไขแนวเขตของนิคมทับขยายไป 46,000 ไร่มาเป็น 300,000 กว่าเนี่ย มันเกิดมานานแล้วก็เชื่อว่าเรื่องนี้มีการตรวจสอบมานานนะครับ
อืม
ไม่อย่างนั้นข้าราชการระดับจังหวัดไม่มีการ
ค่ะ
ปรับแนวเขตหรอกครับมีประชาชนไปร้องนะครับก็มีการปรับแนวเขตเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในข้าราชการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะครับคุณดนัย
ครับ
เรื่องนี้มันร้องไปเยอะแยะมากมายแล้วก็มันมีแนวชัดว่าโดยเฉพาะลำตะคองผมขอยืนยันนะครับว่าเวลาเขาจะออกโฉนดเนี่ยเขาถามว่าสปก.นี่จะคัดค้านเรื่องนี้ไหมสปก.นิ่งเฉยครับ
ครับ
ไม่ได้ไปแสดงการคัดค้านมีหนังสือของกระทรวงมหาดไทยเขายืนยันชัดว่าคุณไม่คัดค้าน เมื่อคุณไม่คัดค้านโฉนดเขาออกมา มันก็ต้องถือตามนั้นนี่ประเด็นแรกที่ถามผม
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่คุณดนัยถามผมว่ารู้สึกกับคุณธดลยังไงนะ อันดับแรกผมต้องเรียนนะก่อนผมไม่ได้รู้จักคุณธดลเป็นการส่วนตัว
อืม
ครั้งที่เจอเมื่อวานนี้เป็นครั้งที่สองที่เจอนะฮะเจอครั้งแรกในงานแต่งงานลูกท่านเสรีเขาก็มาหวัดดีครับหวัดดีพี่คารมอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นทนายรุ่นน้อง แล้วก็ทราบแต่ว่าก็เป็นคนหนุ่มแล้วก็เป็นนักกฎหมาย ส่วนเรื่องเหมาะสมหรือไม่ว่ามาหยิบยกประเด็นเรื่องที่ดินของบริเวณปากช่องขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นหน้าที่ของที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรซึ่งเราก็เคารพหน้าที่เขา เพียงแต่ผมตั้งข้อสังเกตว่า คนเรานี่จะทำมาแล้วแต่ โดยเฉพาะคนเป็นนักกฎหมายเนี่ยนะครับ เรื่องไม่ยุติมันพูดไปเลยแล้วพูดแบบบางทีผมก็พยายามฟังเขานี่ฟังอยู่หลายรอบนะฮะว่าเวลาเขาบอกว่าเขาตรวจสอบทับกันนี่เราก็ฟังแล้วก็ยืนยันพอพูดยืนยันว่าที่คุณอนุที่ของสนามกอล์ฟเนี่ย มีโฉนดแต่ก็มาพูดอีกทีว่าแต่มันออกทับซ้อนนะแล้วบริเวณนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นี่คือสร้างความสับสนครับ
โอเคโอเค
การพูดแบบนี้นี่คือที่สิ่งที่เราพยายามจะดูแต่เรายินดีให้การตรวจสอบแล้วก็เคารพการทำงานครับ
ครับ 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 โอเค ครับ ครับครับ คุณคารมฟันธงเลยคุณคารมคิดว่าการเคลื่อนไหวของธนดลครั้งนี้มีธงทางการเมืองไหม
อืม
อ๋อเขาตอบแล้วนี่ครับว่าเขาตอบเองฮะว่าเข้าใจเป็นการเมืองผมขอยืมคำพูดของคุณชัยวัฒน์พูดในรายการหนึ่งของสัมภาษณ์ PPTV นะฮะ
ครับครับครับ
ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมือง
เรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองใครพูดนะฮะ
เขาพูดนะ
คุณชัยวัฒน์
ใคร
ลิ้
คุณน่าเชื่อว่าเป็นเรื่องการเมืองคุณชัยวัฒน์พูดเองนะฮะ
มลิขิต ชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร
ชัยวัฒน์ลิ้มใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ใช่ใช่ผมฟังเมื่อคืนนี้ครับก่อนพอรู้ว่าฝ่ายเจ้าที่ของคุณหมาแก่ประสานงานผมก็ตรวจสอบแล้วก็มีคนพูด
อืม
โอเค
ถึงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองว่าอย่างนั้นนะฮะส่วนผมในฐานะที่เป็นนักการเมือง คือคนทำงานเนี่ยนะครับนักการเมืองบางทีก็ทำไปตีปี๊บไปทั้งที่บางทีข้อเท็จจริงก็อาจจะยังไม่ตกผลึกยังไม่ยุติ การพูดครั้งนี้นะฮะทำให้
ครับ
เศรษฐกิจของปากช่องเขาจะซื้อขายที่ดินหรือเขาจะทำอะไรในวันไหวนะ
ครับ
ตั้งข้อสังเกตต่อนะครับในฐานะเป็นนักกฎหมายนี่ว่าวันนี้ถ้าเขากำลังจะซื้อขายจะโอนที่ดินเนี่ยมีเหตุการณ์อย่างนี้ถ้าเขาไม่โอนกันเพราะเหตุนี้เนี่ย
อืม อืม
เขาเรียกคุณมาเป็นจำเลยร่วมได้นะ
อืม
คุณดนัยก็
อืม
คุณดนัยอยู่ในจุดนั้นหรือเปล่าไม่ทราบแต่เพราะว่ายังไม่ศาลยังไม่ชี้ยังไม่มีอะไรที่ยืนยันชัดว่าเขาผิดเนี่ยคุณตรวจสอบเชิงลึกตรวจสอบหน่วยงานคุณก็ทำไปเราเคารพการทำหน้าที่ของแต่ละฝ่ายส่วนเรื่องการเมืองผมไม่ขอตอบหรอก
อืม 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 อืม
คนที่ทำนี่ตอบได้เองในใจ
อืม
ว่าเป็นการเมืองไหม
อืม
ส่วนผมเป็นนักการเมืองผมเข้าใจว่านักการเมืองเนี่ยมันมีหลายมิติครับบางทีนักการเมืองทำอะไรเนี่ยบางทีก็
อืม อืม
ผมเป็นนักการเมืองนานมาพอสมควรนะคุณดนัย20 ปีแล้ว
ครับครับ
นักการเมืองบางทีเราก็ต้องคิดถึงส่วนรวมบางทีเราจะสะใจมันก็ ต้องระมัดระวังนะครับแต่นี่ในเราเคารพเพราะว่ามัน
ครับ
อืมโอเค
บางทีนี่พูดไปอย่างนี้เมื่อวานเจอชาวบ้านแถวนั้นเขาใส่หัวนะครับเขาใส่หัวนะเขาใส่หัว ก็แต่ว่าเคารพ
มันก็หวั่นไหวแน่ๆแหละมันก็หวั่นไหวแน่ๆแหละไอ้ความหวั่นไหวมันเกิดแน่ๆแหละอืมอืม
ผมเคารพ ผมเคารพการทำที่คุณธนดลไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็เคารพการทำที่คุณดนัยกับคุณอมรรัตน์นะครับ
อืม อืมอืมอืม
เพียงแต่ว่าเราทำอะไรเนี่ยคิดถึงส่วนรวมนิดนึง
อืมอืม
นะครับพวกผมเป็นนักการเมืองเนี่ยคนว่านี่เรายิ้มนะครับเลือดนี่กลืนลงเลือดนี่เรากลืนลงไม่รู้กี่อึกแล้วแต่ว่าเราก็ต้องทนนะฮะ
ครับ
อ่ะค่ะ
ครับ
โอเคได้ได้ได้
สรุป อืม
ครับครับขอบคุณมาก
โอเคขอบคุณมากครับคุณ
คุณคารมขอบคุณ
ครับ
คารม
นะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณคารมพลพรกลางนะคะสมาชิกพรรคภูมิใจไทย
ว่ากันที่จริงว่ากันที่จริงครั้งแรกผมตั้งใจว่าจะได้ข้อมูลบางประการจากคุณคารมอย่างเช่น
อืม
เอกสารสิทธิ์บนที่ดินแรนโชที่มาของเอกสารสิทธิ์หรืออะไรประมาณนั้นแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยที่สุดนะก็ให้ทางฝั่งของภูมิใจไทยให้ทางฝั่งของ
อืม
คุณอนุทินทางฝั่งของคุณคารมได้ระบายความรู้สึกบ้างก็ดี นะไม่ว่ากันไม่ว่ากัน